กรณีที่ล็อกประตูนะครับ ระบบแอร์ก็จะปิดไปด้วยนะครับ แสดงว่าผู้โดยสารที่นั่งรอข้างใน ก็จะไม่มีอากาศถ่ายเท อากาศข้างในก็จะร้อนใช่ไหมครับ มีวิธีการตั้งค่าครับ สามารถ ให้เปิดแอร์ในระหว่างที่เราล็อกประตูได้นะครับ โดยการใช้โหมดสถานการณ์ครับ วิธีตั้งค่ายังไง เข้าไปที่หน้าจอนะครับ เปิดไปที่โหมดสถานการณ์นะครับ สไลด์หน้าจอลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ หรือไปที่แอปนะครับ ดูที่โหมดสถานการณ์ แล้วก็เลือกหาเมนูทางซ้ายมือนะครับ ควบคุมสภาพอากาศนะครับ กรณีนี้เราจะใช้งาน ได้ถ้าแบตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบปกติกับแบบประหยัดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีวิธีในการใช้งานสาธิตให้ดูนะครับ ว่าใช้งานแบบนี้จะดีไม่ดีอย่างไรนะครับ เมื่อล็อกประตูแอร์ก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และติดตามคลิปดีๆได้ที่นี่นะครับ Deepal Galax Rayong ครับ ขอบคุณครับ